ผู้ผา
หืม
ไหนลองเปิดกุญแจให้ดูหน่อย เอ่อใช้งานมา หกพัน กิโลครับ หกพัน นิดๆ ถือว่าใช้น้อยมากนะครับผม รถคันนี้แค่ ออกมาได้ไม่กี่เดือนเอง ผมจำไม่ได้ <laughs> อันนี้เข้าใหม่นะครับผม ชอบไหมผู้ผา
ค่ะ
คันนี้มือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย
มือสอง
มือสอง นี่ครับ อันนี้มานี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ถ่ายลงก่อน นี่ครับ สภาพยังไม่ได้ล้างถือว่ากิฟเหมือนกันนะ ไอ้รอยขาวๆนี่ล้างออกนะครับ ไม่ใช่รอยกินเข้าไปลึก รอยเหมือน ไปเบียดเบียดอะไรมานิดนึง ล้างก็ออกนะครับ อืมโซสเตอร์ อันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้าง สติกเกอร์นี่ สติกเกอร์มาจากโรงงานยังอยู่นะ สติกเกอร์หมายเลขเครื่อง เจ้าของเดิมไม่ได้แกะออก ข้างหลัง เดี๋ยวดูน็อตเครื่องกัน น็อตเครื่องนี้ไม่มีแกะสักตัวนะครับ อ้าวทำไมมันกล้องไม่โฟกัสเนี่ย นี่ครับน็อตเครื่องไม่มีแกะสักตัวนะครับ ใส่กิ๊ก ผู้ผาไหนลองสตาร์ทเครื่องให้ เพื่อนๆชมหน่อย นี่เสียงเงียบมากนะครับ ไหนลองเบิ้ลดูหน่อย เบิ้ลใหม่ โอเค มีแววเป็นเด็กแว้นนะเนี่ย <laughs> ขอตังค์แม่ได้ยัง ไม่ได้ โอเค คันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับผม เอ่อ เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าทางไกลก็ส่งได้นะครับ ช่วงนี้ก็ส่งปอนอ เพราะว่า วิกฤตโควิด เดินทางลำบากครับ โอเค เดี๋ยว พาไปดูคันต่อ เดี๋ยวไปดูอีกคันนะ เดี๋ยวอีกคันค่อย ค่อยถ่ายคลิปใหม่แล้วกัน
ปิดเครื่องไหม
ดับเครื่องเลยลูก โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม ให้เบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ครับรถใหม่กิ๊กนะครับผมเปรียบมือหนึ่งนะครับประหยัดกว่ามือหนึ่งเกินครึ่งเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ มือหนึ่งอยู่ อีกพันสองแปดหมื่นนะครับยังไม่รวมจดราคาเงินสด ครับผมยุคนี้ก็ ประหยัดได้ก็ประหยัดครับใช้รถมือสอง ก็ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดอีกทางหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ